โอเคครับก็สวัสดีชาว เอ็ม จี ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ด อาร์ วี นะครับ เป็นโค้ดลับนะ ใครที่เข้ามาดูช่องผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกัน เดี๋ยวขั้นแรกผมรับของก่อนนะครับคนดู เข้ามายังไม่รับของเลยเนี่ย อ่า รับไปเลยนะ มาครับ เดี๋ยวผมไปแจกโค้ดเลยละกัน เข้ามาแลกไอเทมโค้ด ใส่ตามผมเลยนะครับคนดู มามาโค้ดนี้เป็นโค้ดลับนะคนดู C เฮ้ย ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดนะครับคนดู C D F H Z B Z E M D P N K N สาม แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นตัว H นะฮะ มาดูซิว่ามันจะใส่ได้เปล่า เห็นไหมครับคนดูเชี่ยใส่โค้ดสำเร็จ เดี๋ยวไปรอดูเลย ว่ามันเป็นโค้ดเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราไปดูข้อความเลย โอ้แม่งเอ้ยข้อความไม่ขึ้นเฮ้ยนี่ไงขึ้นแล้ว เฮียแม่งโค้ดตึงเกิน เป็นไงครับคนดู ว่าแล้วผมไม่ได้หลอกคนดู เนี่ยโค้ดในตำนานเลยนะเนี่ย <laughs> คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับคนดูใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมหลอกคนดูเฮีย